สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับ กับเกม Tower of Fantasy นะครับ วันนี้นะครับ ตู้คอเดียก็ rerun มาแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงว่าสมควรกดหรือสมควรข้ามดีครับแต่ก่อนอื่นนะครับ หากใครสนใจเติมเงิน ผมแนะนำเลยครับ จอห์นชาวไร่ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับ หากใครสนใจเติมเงินสามารถกดลิงก์ใต้ description แล้วก็ไปเติมกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับคอเดีย rerun มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตู้คอเดียนะครับคือตู้นี้เลยเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยครับ ถ้าผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่พอจะมีงบเหลือนะครับ สามารถทำ ซี หนึ่ง ได้ หรือสามารถทำ ซี สาม ได้นะครับ สมควรจะกดไว้อย่างมากเลยนะครับเพื่อ boost damage ให้ไลล่า แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับสำหรับบางคนนะครับอาจจะกดไม่ไหวจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าตู้กายภาพเนี่ยทั้งไลล่าก็มาใช่ไหมยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยคอเดียก็ตามมาอาจจะลำบากมากนะครับสำหรับการกดตัวคอเดียนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีงบจริงๆนะครับสามารถข้ามคอเดียไปรอกดยูมิได้ครับ แต่ว่าการเล่นของยูมิค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง เนื่องจากว่าต้องเป็นการสุ่มการ์ดครับ จะมีทั้งการ buff การ heal แล้วก็การทำ damage แต่ต่างจากคอเดียนะครับคอเดียเขาสามารถ boost damage ได้เลยนะครับจากการกด skill หรือ discharge นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับความคุ้มค่าของคอเดียที่ควรจะกด ควรกดตั้งแต่ C อะไรเป็นต้นไปครับสำหรับคอเดีย ซี หนึ่ง นะครับผมเขาบอกว่าเมื่อเราใช้ skill หรือ discharge นะครับผมจะเพิ่ม damage ที่สร้างขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเป็นเวลา ยี่สิบห้า วิ สามารถซ้อนทับนะฮะได้ถึง สาม ขั้นเลย สาม ขั้นก็เท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับใครที่พอมีงบจะกดแนะนำเลยครับ ซี หนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีงบมากกว่านั้นครับสามารถกดได้ถึง ซี สาม เลยครับแต่ ซี สาม เนี่ยก็อย่างที่บอกคือเหมาะสำหรับกายภาพเท่านั้น เมื่อใช้ skill หรือ discharge เหมือนกันครับจะติด stack หนึ่ง stack ครับให้ศัตรูและเพิ่มความเสียหายทางกายภาพ และทำลายเกราะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วิ และ stack ตรงนี้นะครับจะสามารถ stack ได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นครับ แต่ว่านะครับสำหรับใครที่พอมีงบมากๆเลยนะครับ ซี ห้า ครับตอบโจทย์ที่สุด เขาบอกว่าเมื่อใช้ skill หรือ discharge เนี่ยจะเพิ่ม damage skill ของอาวุธทุกประเภทเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเวลา ยี่สิบห้า วิ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถซ้อนทับได้ครับ เอาเป็นว่าความคุ้มค่าสำหรับการกดคอเดียนะครับจะอยู่ที่ ซี หนึ่ง นะครับที่ผมให้ใจที่สุดเลย เพราะว่าเพิ่ม damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าชิโร่แน่นอนและเล่นง่ายกว่าด้วยครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีงบที่จะกดนะครับสามารถข้ามไปรอยูมิได้อย่างที่ผมบอกครับ แต่ว่าการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างออกไปเยอะพอสมควร เพราะว่าเราต้องดูเรื่องการจั่วการ์ดมานะครับ เพราะว่าจั่วการ์ดแต่ละการ์ดนะครับจะออก skill ที่ไม่เหมือนกันต้องไปทำความเข้าใจตอนเข้าเซิร์ฟ global อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาสรุปกันเลยครับว่าคอเดียน่ากดไหมครับ ผมบอกเลยครับคอเดียน่ากดไว้ ซี หนึ่ง มากๆครับสำหรับใครที่พอจะมีงบนะครับ เพราะว่า ซี หนึ่ง สามารถ boost damage ได้ดีมากครับ และยังช่วยให้ไรล่านะครับทำ damage ได้ดีขึ้นไปอีก เพราะว่าไลล่าจริงๆใช้ ซี หนึ่ง ก็ได้ครับ แล้วก็คอเดีย ซี หนึ่ง บอกเลยครับไรล่านี่ต่อยแบบโอ้โหยังกับโจโจ้เลยนะครับ ต่อยมันมากสำหรับใคร ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นว่ายังไงหรืออยากกดไม่อยากกด สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้นะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ